ค่ะ ก็ผู้แนะนำเข้า ธุรกิจที่วันทุนายก็คือคุณจอมค่ะ ก็ดีใจนะคะ ที่ได้รู้จักกับอีทวันทุนายก็วันก่อนก็ได้แชร์ไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งขอโทษนะคะ เสียงกวนหรือเปล่าพอดีเปิดสองเครื่อง แฟนก็เปิดตัวเองก็เปิด <laughs> พอดี ประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ทานนะคะก็ จากคนที่นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ เป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็อารมณ์หงุดหงิด ก็คือแบบ ทำงานเหนื่อยอะค่ะทำงานเหนื่อยแล้วก็ จากคนที่ทำงานเหนื่อยทั้งวันนะคะ จะต้องแบบนอนหลับสนิทหลับลึก แต่ว่า ตัวอังเองเนี่ย นอนไม่หลับแล้วเวลาแบบหลับก็ชอบแบบตื่นกลางดึกตื่นบ่อยมาก ตื่นแล้วพอได้ตื่นมาแล้วก็นอนไม่หลับอีกเลยค่ะ พอได้ทานเป็นคาออยนะคะ ก็ทาน มาตลอดอะค่ะ ทานมาก็รู้สึกว่าการหลับลึกอะหลับได้สนิทแล้วก็หลับได้ทั้งคืนนะคะสบายตัวขึ้น แล้วตื่นเช้ามาก็แบบไม่มึนหัวไม่หนักหัวแบบอารมณ์ก็ดีสดชื่นร่างกายก็สดชื่นค่ะ ก็คือแบบพร้อมทุกสถานการณ์อะ จากเปลี่ยนจากแต่ก่อนอะเยอะอะค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ได้รู้จักอินคาออยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทานทั้งครอบครัวค่ะ ทั้งตายายแฟนแล้วก็ลูก ลูกทั้งสามคนก็ทานนะคะก็ทุกวันทั้งเช้าและเย็นค่ะ ก็ผิวก็ใสขึ้นด้วย แล้วหน้าท้องไขมันจากแฟนนะคะ ที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ คือจะแบบเวลากลางคืนนี้จะนอนแบบนอนลำบากค่ะ แบบ นอนไม่ค่อยหลับอืดท้องแบบ หายใจไม่ค่อยออก เดี๋ยวนี้ก็ทานค่ะ ก็รู้สึกว่าหลับได้ดีไม่อึดอัดก่อนนะคะ น้ำหนักตอนนี้ก็ลดแล้วค่ะ เมื่อเช้าก็ไปชั่งดู ก็ลดไป2 กิโลอีกดีใจสุดเลยค่ะ ก็ขอแชร์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณตากับคุณยายเป็นยังไงบ้างคะคุณตากับคุณยายเห็นคุณตาคุณยายทานด้วยเป็นยังไงบ้างคะเล่าอาการให้ฟังหน่อย
ทานค่ะ ก็ คุณยายนะคะ ตอนแรกๆทานก็จะแบบมีอาการปวดนะคะ คือจะปวดช่วงแรกค่ะ ปวดแบบว่า คือแบบจนคิดว่าจะหยุดอะค่ะ คือจะเป็นเกาต์ปวดข้อตามกระดูกอะไรด้วยอะค่ะ แล้วก็คุณยายแกเป็นโรคหัวใจด้วยค่ะ ก็ทานมาตลอด แต่พอดีเดือนก่อนที่ไปนัด วัดความดันตรวจคลื่นหัวใจคุณหมอว่าดีขึ้นมากค่ะ ความดันอะไรก็ปกติดีกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนพอไปวัดนะคะ ก็จะมีแบบต่ำบ้างสูงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปหาหมอนัดส่วนตานะคะ เป็นไตระยะที่5รักษาด้วยอาการประคับประคองค่ะ ไม่ได้ฟอกไต ค่ะ ก็ทานมาจากการที่ไปหมอนัดอาทิตย์ก่อนนะคะ ก็คุณหมอบอกว่าผลเลือดดีขึ้นดีขึ้นมากๆ แต่ว่าค่าไตยังอยู่ระยะที่5อยู่ก็จะทานไปเรื่อยๆค่ะเผื่อเดือนหน้าหมอนัดอีกก็คงจะลดมาระยะที่4แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขึ้นไมค์ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่า การบ้านหนักขึ้นเหรอคะคุณสามี อย่างนี้
อันนี้ ทำไมพูดค่ะพี่มนต์
อย่างนี้หนุ่มๆนะคะ ไม่ต้องไปหากินน้ำมะพร้าวนะคะ กินอินคาออยของเรา
ต้องค่ะอินคาออยเอาอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะยืนยัน
ค่ะแค่นี้ค่ะพี่มนต์ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ